สวัสดีค่ะ ถุงอายุ 60 แล้ว แต่ว่าเรายังทานอาหารเหมือนปกติเลย ทานพวกแป้งของทอด แล้วก็ไม่มันทานไม่หยุดอะแล้วน้ำหนักตัวเนี่ยก็ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จนเราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยขึ้นมาจนเรารู้สึกอึดอัด แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ พอน้ำหนักตัวเยอะเข่าเนี่ยก็ไปเสียว โดยที่เราเนี่ยลงไม่ได้เลย มันก็รู้สึกว่าอึดอัดมากๆเลย เอายังไงก็ไม่ลงก็มาเจอกับเรดเฟลมตัวนี้เลย กินวันละ 2 เม็ดนะคะ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกินมาได้เนี่ย2กระปุกเกือบหมด 2 กระปุกแล้วน้ำหนักตัวเนี่ยลงไปได้ 2 กิโลกว่าๆตอนนี้เกือบ 3 กิโลแล้วดีใจมากๆเลยบอกว่าชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ถุงเนี่ยเปิดใจเลยคือ เพราะว่าเราอะต้องการที่จะลดเป็นเขาเรียกว่าเราจะลดอยู่แล้วใช่ไหมคะมันต้องใช้เวลาหน่อยเนื่องจากว่าอายุเยอะๆเนี่ยถุงก็ซื้อเซตเนี่ย4กล่องแบบนี้มาเลย เพราะว่าเขาจะมีของแถมเป็น 2 ตัวนี้ให้นะคะ แต่ว่าเป็น 4 ชิ้นก็เรียกว่า 4 แถม 4 เปิดใจเพราะของแถมเลย เพราะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเอาของเสียออกจากลำไส้เราทำให้พุงเราเนี่ยมันแบนขายดี ก็มีคลังส่งนะคะ ฟรีที่ยุโรปนะ แล้วอเมริกาก็ส่งฟรีด้วยเหมือนกันนะคะนะรีบทักไปเลยนะคะ ของโปรเด็ดๆแบบนี้นะคะ